คุณผู้ชมครับการกระทำรบกวนขบวนเสด็จเมื่อวันที่สี่กุมภาพันธ์ของทานตะวันตัวตุลานนท์หรือตะวันทะลุวังนะครับณตอนนี้มีการฝากขังศาลอาญาเป็นที่เรียบร้อยและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็คัดค้านการประกันตัวด้วยเราจะไปติดตามเรื่องนี้กับคุณอโนทัย สกุลทองรายงานความคืบหน้าเข้ามานะครับ
เช้าวันนี้นะคะตำรวจก็คุมตัวตะวันและแฟรงค์มาฝากขังที่ศาลอาญาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะซึ่งก็นำตัวออกมาตั้งแต่ช่วงเช้าเพื่อที่จะให้เข้าสู่กระบวนการของศาลโดยเร็วที่สุดนะคะขณะเดียวกันตำรวจระบุด้วยนะคะว่าไม่มีเหตุผลอะไรที่จะประวิงเวลาในการคุมตัวไว้ที่ชั้นสอบสวนและก็ท้ายคำร้องของพนักงานสอบสวนก็จะคัดค้านการประกันตัวด้วยขณะที่ทนายความนะคะก็เตรียมที่จะยื่นคำร้องคัดค้านการฝากขังเพราะมองว่าการตั้งข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งหกนั้นหนักเกินไปค่ะ ไปดูบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะซึ่งตำรวจนั้นคุมตัวนางสาวทานตะวันตัวตุลานนท์หรือว่าตะวันและก็นายณัฐนนท์ไชยมหาบุตรหรือแฟรงค์ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญาในคดีบีบแตรขบวนเสด็จมาฝากขังที่ศาลอาญาโดยนางสาวทานตะวันเนี่ยนะคะหลังจากที่ตำรวจคุมตัวไปขังไว้ที่สน.ฉลองฉลองกรุงวันนี้ก็คุมตัวออกจากสน.มาตั้งแต่หกโมงเช้านะคะโดยภายในรถที่คุมตัวออกมาเนี่ยมีตำรวจควบคุมฝูงชนหญิงนั่งประกบมาด้วยซึ่งก็มีมวลชนบางส่วนไปให้กำลังใจและก็ทักทายกันขณะที่เคลื่อนรถออกมาด้วยนะคะส่วนนายณัฐนนท์หรือแฟรงค์เมื่อคืนนี้ถูกคุมตัวอยู่ที่สน.ดินแดงตำรวจก็คุมตัวออกมาตั้งแต่ช่วงเช้าเช่นกันแต่ว่าที่สน.ดินแดงไม่ได้มีมวลชนไปให้กำลังใจขณะที่นายนพสินตรีระยาภิวัฒน์หรือว่าสายน้ำนักกิจกรรมทางการเมืองที่เป็นผู้ต้องหาในคดีพ่นสีกำแพงวังถูกคุมตัวไปไว้ที่สน.ทุ่งสองห้องขณะนี้ก็ยังไม่ได้นำตัวมาที่ศาลอาญานะคะและที่สน.ทุ่งสองห้องก็ยังไม่ได้มีมวลชนเดินทางไปให้กำลังใจเช่นกัน โดยทางด้านของพลตำรวจตรีอรรถพรวงศ์สิริปรีดาผู้บังคับการตำรวจนครบาลหนึ่งเนี่ยบอกนะคะว่าที่ต้องคุมตัวนางสาวทานตะวันและแฟรงค์มาที่ศาลอาญาตั้งแต่หกโมงเช้าเนี่ยเนื่องจากเพื่อให้เข้าสู่กระบวนการของศาลและก็ให้เสร็จสิ้นกระบวนการในชั้นของพนักงานสอบสวนเพราะไม่มีเหตุที่จะต้องประวิงเวลาเอาไว้จึงได้นำตัวมาฝากขังตามขั้นตอนนะคะทั้งนี้พนักงานสอบสวนได้สอบปากคำและก็ซักถามตามขั้นตอนเสร็จแล้วถือว่าเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่จะให้การอย่างไรก็ได้โดยพนักงานสอบสวนได้คัดค้านการประกันตัวในท้ายคำร้องขอฝากขังด้วยส่วนสาเหตุที่ต้องแยกคุมขังทั้งสามคนนั้นนะคะก็เนื่องจากป้องกันเหตุความวุ่นวายและเพื่อความปลอดภัยค่ะ ขณะที่บรรยากาศที่ศาลอาญาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะก็มีมวลชนจำนวนหนึ่งเท่านั้นที่เดินทางมาที่ศาลซึ่งตำรวจศาลและก็เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของศาลก็ได้วางแผงเหล็กและก็คอยสังเกตการดูแลความสงบเรียบร้อย โดยเช้าวันนี้นะคะนายกฤษดางนุจรัตน์ทนายความนั้นก็ได้เดินทางมาที่ศาลพร้อมบอกด้วยนะคะว่าวันนี้จะมายื่นคัดค้านการฝากขังผู้ต้องหาทั้งสามคนทั้งตะวันแฟรงค์และสายน้ำเนื่องจากมองว่าไม่มีเหตุผลและศาลต้องไต่สวนผู้ฝากขังก่อนโดยประเด็นที่จะคัดค้านเนี่ยเป็นเรื่องของข้อกฎหมายนะคะเพราะว่าผู้ต้องหาไม่มีพฤติการหลบหนีรวมไปถึงการตั้งข้อหามาตราหนึ่งหนึ่งหกนั้นมองว่าเป็นข้อหาที่หนักเกินไปทั้งนี้หากกรณีที่ศาลรับฝากขังแล้วก็จะขอพูดคุยกับผู้ต้องหาก่อนเนื่องจากว่าเมื่อวานนั้นยังไม่ได้พูดคุยกันเพราะว่ามีการแยกขังกันคนละที่และก็มองด้วยว่าการแยกขังนั้นไม่เป็นไปตามกฎหมายอาญาค่ะ
เราจะคัดค้านการฝากขังอ่ะเพราะว่า กรณีนี้มันเป็นกรณีที่ ไม่มีเหตุผลที่จะจับเด็กแล้วไปฝากขังไว้ ทำให้เขาเสียสิทธิ์ ซึ่งตาม วิทยาเนี่ยการฝากขังเนี่ยนัดแรก ศาลต้องไต่สวน ไต่สวนผู้ฝากว่ามีเหตุผลอะไรหรือเปล่า เดี๋ยวผมขอปรึกษากับน้องก่อน ยังไม่ได้เจอกันเลยเพราะว่าเมื่อวานแยกน้องไปขังไว้ไกลมาก ทนายก็ติดต่อไม่ได้ซึ่ง มันเป็นเรื่องผิดปกติอยู่แล้วล่ะอ๋อผมไม่ได้มองอะไรผมว่าเป็นเรื่องของการ ไม่เป็นไปตามวิทยาเพราะหมายจับเนี่ยเขาเขียนว่าถึงสน.ดินแดงผู้กำกับให้ส่งตัวไปสน.ดินแดง การคุมขังไว้เนี่ยกฎหมายมันระบุชัดไว้แล้วว่าจะต้องไปที่ทำการของพนักงานสอบสวน ที่ ที่ที่ที่ศาลออกหมายให้นะ ซึ่งเว้นแต่ว่ามีเหตุซึ่งมันไม่มีเหตุอะไรเนี่ยเมื่อคืน
ส่วนกรณีของสายน้ำที่ตำรวจเพิ่งจะทำการจับกุมเมื่อวานนี้ทั้งที่มีหมายจับตั้งแต่พฤษภาคมหกหกนั้นนะคะทนายกฤษดางก็มองว่าตามกฎหมายเนี่ยถือว่าหมายจับนั้นสิ้นผลไปแล้วตั้งแต่ตำรวจไม่จับกุมเมื่อผู้ต้องหานั้นไปปรากฏตัวที่สน.พระราชวังค่ะ
สายน้ำเคยไปปรากฏตัวต่อหน้าพนักงานสอบสวนสน.ดินแดงหลายครั้ง เมื่อไปปรากฏตัวแล้วไม่ทำการจับกุมก็ถือว่าหมายจับมันสิ้นผลอยู่แล้ว กำลังดูอยู่ว่าการจับเมื่อวานมันถูกต้อง
ดูผลก่อนนะคะเพราะว่าในช่วงเช้าเนี่ยทนายความจะยื่นคัดค้านการขอฝากขังก่อนนะคะแต่หากศาลนั้นรับฝากขังก็จะเข้าสู่ขั้นตอนของการพูดคุยกับผู้ต้องหาเพื่อที่จะยื่นเรื่องขอประกันตัวต่อไปนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยที่คุมตัวมาแล้วก็มีสองคนก็คือตะวันกับแฟรงค์ส่วนสายน้ำนั้นยังไม่ได้คุมตัวมาถึงศาลอาญาค่ะ
ขอบคุณนะครับคุณอโนทัย สกุลทองนะครับ